สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้วันอังคารที่ 24 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2567 นะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงสายๆแบบนี้นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจเอามาฝากกันเหมือนเดิมนะครับแต่ช่วงแรกของรายการเนี่ยจะเป็นช่วง เจาะเศรษฐกิจว่ากันในเรื่องของนโยบายการเงินในปี 2568 นะครับมีการวิเคราะห์มีการคาดการณ์กันว่านโยบายน่าจะผ่อนคลายเพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณฉมาดนัย มากนวลผู้อำนวยการ Business Life and Macro Research ศูนย์วิจัย Krungthai Compass ในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงแหล่งทุนครับวันนี้พูดคุยกันเรื่องของ การเงินสีเขียวนะครับที่กำลังจะเปลี่ยนเป็นการให้การสนับสนุนด้านการเงินกับธุรกิจที่ต้องการจะเปลี่ยนผ่านไปสู่การเป็นธุรกิจสีเขียวให้มากขึ้นหรือที่ใช้ภาษาอังกฤษว่า Transition Finance นะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณกฤษ แก้วหิรัญเจ้าหน้าที่วิจัยอาวุโสบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดในช่วงแหล่งทุนนะครับ ธนาคารออมสินครับ ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อเคหะธนาคารออมสินนะครับซึ่งธนาคารจะ ให้สินเชื่อเพื่อ นำไปใช้ในการซื้อบ้านการปลูกบ้านการต่อเติมการซ่อมแซมบ้านก็ได้นะครับโดยจะคิดดอกเบี้ยปีแรก อยู่ที่ร้อยละ 2.190 หรือเฉลี่ย 3 ปีเนี่ยจะอยู่ที่ร้อยละ 3.200 นะครับโดยจะมีวงเงินสินเชื่อ ร้อยละ 110 ด้วยกันมีระยะเวลาในการชำระคืนนาน 40 ปีนะครับ และนอกจากนี้ครับกรณีที่ขอวงเงินสินเชื่อตั้งแต่ 3 ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยธนาคารจะ ช่วยสนับสนุนค่าประเมินราคาหลักทรัพย์ให้ในวงเงิน 5,000 บาทนะครับสนใจก็สามารถยื่นขอสินเชื่อได้แล้วที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับ หมดเขตวันที่ 15 มกราคม 2568 หรือถ้าจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th หรือจะติดต่อโดยตรงที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 ก็ได้เช่นกันนะครับ ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบไดอารี่ซึ่งเป็น box set จากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลด้วยกันให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะครับถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจ ชื่อว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับ เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านอีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจและก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับเมื่อถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนในคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าสินเชื่อ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่า Soft Loan GSB Boost Up Plus นะครับซึ่งจะให้วงเงินจำนวน 40 ล้านบาท โดยธนาคารจะคิดดอกเบี้ยช่วง 2 ปีแรกเป็นแบบคงที่นะครับอยู่ที่ร้อยละ 2.99 แล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนนาน 10 ปีด้วยกันหมดเขตยื่นขอสินเชื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2568 นะครับ ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็น สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่า Soft Loan GSB Boost Up Plus นะครับซึ่งธนาคารจะให้วงเงินจำนวน 40 ล้านบาท ส่วนการคิดดอกเบี้ยนะครับในช่วง 2 ปีแรกเนี่ยธนาคารจะคิดอยู่ที่ร้อยละ 2.99 เป็นอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่นะครับแล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนนาน 10 ปีด้วยกันหมดเขตยื่นขอสินเชื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2568 นะครับนี่เป็นข้อมูล ส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่า Soft Loan GSB Boost Up Plus ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่จะ มีระยะเวลาในการชำระคืนนาน 10 ปีโดยธนาคารจะคิดดอกเบี้ยช่วง 2 ปีแรกเป็นแบบคงที่นะครับอยู่ที่ร้อยละ 2.99 คำถามคือว่า สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ Soft Loan GSB Boost Up Plus เนี่ยนะครับ จะหมดเขตยื่นขอสินเชื่อเมื่อไหร่นะครับหมดเขตเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังและส่งคำตอบมาใน inbox ได้เลยนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 23 ธันวาคมเมื่อวานนี้คุณสาวิตรีแช่มช้อยจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเรื่องราวของนโยบายการเงินในปีหน้าจะเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณฉมาดนัยมากนวลผู้อำนวยการ Business Risk and Macro Research ศูนย์วิจัย Krungthai Compass ตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณฉมาดนัยครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพิรพัฒน์ครับผม
ครับปีหน้าเป็นยังไงไหมฮะนโยบายการเงิน
ครับ ก็อย่างนี้ฮะก็คือว่าถ้าเราดูจากการประชุมรอบล่าสุดนะครับของคณะกรรมการนโยบายการเงิน ซึ่งมีขึ้นเมื่อวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วแบงก์ชาติเนี่ยนะครับแต่ใจคงดอกเบี้ยนะครับ ตอนนี้ดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 2.25 ต่อปีนะครับ แต่ว่าถ้าเรามองไปข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ฮะ
จะเห็นว่าทางแบงก์ชาติก็มีการสื่อสารที่สำคัญนะครับ สิ่งที่เรามองก็คือว่าจากข้อความที่แบงก์ชาติสื่อสารนะครับ มีเรื่องสำคัญ2ประเด็นเป็นแรกคือแบงก์ชาติบอกว่าจะมีการติดตามภาวะสินเชื่อที่หดตัวนะครับ
อืม
แล้วก็ดูว่ามาตรการต่างๆที่ออกมาในการบรรเทาภาระหนี้กลุ่มเปราะบาง อย่างเช่นการลดดอกเบี้ยก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็รวมถึงเรื่องของมาตรการใหม่ๆที่กำลังออกมา อย่างเช่นว่ามาตรการเรื่องของคุณสู้เราช่วยอย่างเงี้ยนะครับแบงก์ชาติก็จะรอดูว่ามันจะช่วยทำให้สินเชื่อกลับมาขยายตัวไหมซึ่งหมายความว่าถ้าดูตามเงื่อนไขข้อแรกนี้เนี่ยถ้าสินเชื่อยังไม่กลับมาขยายตัวแสดงว่าภาวะการเงินยังตึงตัวและแบงก์ชาติก็จะมีโอกาสลดดอกเบี้ยถูกไหมครับนี่คือประการที่1นะครับที่แบงก์ชาติสื่อสารประการที่2แบงก์ชาติก็สื่อสารผ่านนะครับในเรื่องของมุมมองต่อภาวะเศรษฐกิจระยะข้างหน้าซึ่งเราก็ยอมรับว่ามันมีความไม่แน่นอนสูงขึ้นแบงก์ชาติก็มองลักษณะเดียวกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสงครามการค้านะครับแล้วก็เรื่องของจีนซึ่งอาจจะถูกกดดันแล้วก็จะต้องมีการระบายสินค้าออกมาซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะกระทบต่อผู้ผลิตในประเทศไทยนะครับดังนั้นเนี่ยแบงก์ชาติก็มองว่าโมเมนตัม
อืม ครับ
ทางเศรษฐกิจเนี่ยครับที่จะเกิดขึ้นจากเรื่องสงครามการค้าซึ่งจะชัดเจนขึ้นหลังทรัมป์ดำรงตำแหน่งนะครับแล้วก็จะชัดเจนมากขึ้นถ้าทรัมป์เนี่ยเขาสามารถนำนโยบายเหล่านี้ออกมาปฏิบัติได้ซึ่งหลายๆคนมองคล้ายๆกันว่ามันจะเห็นผลเนี่ยในครึ่งปีหลัง
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยแบงก์ชาติเขาก็ประเมินอย่างนี้ฮะคือว่าเขาประเมินว่าแรงส่งของเศรษฐกิจในครึ่งปีหลังเนี่ย ครึ่งหลังของปีหน้านะฮะมันจะน้อยลงก็คือว่าถ้าเราคิดจากอัตราการเติบโต เทียบกันนะครับไตรมาสต่อไตรมาสนะครับในช่วงครึ่งหลังเนี่ยนะครับมันจะขยายตัวที่ประมาณ 0.6 ขณะที่ครึ่งแรกเนี่ยขยายตัวได้ 0.7 ก็คือหมายความว่าแบงก์ชาติมองว่าโมเมนตัมเนี่ยของเศรษฐกิจครึ่งหลังของปีหน้ามันจะแผ่วลงดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้แบงก์ชาติเนี่ยพิจารณานะครับในเรื่องของการปรับลดดอกเบี้ยดังนั้นเนี่ยเรามองว่าแบงก์ชาติมีโอกาสครับผมคุณพีรพัฒน์ในปีหน้าเนี่ยที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมครับผม
อืม ครับอันนี้เป็นกรณีที่สถานการณ์ไม่ได้มีอะไรประหลาดออกมาจากโดนัลด์ทรัมป์นะฮะ
ถูกครับก็คือว่าถ้ามันมี downside เพิ่มเติมเนี่ยแบงก์ชาติก็บอกนะครับว่าความไม่แน่นอนตรงนี้แบงก์ชาติพร้อมจะจับตานะครับซึ่ง
อ่า
นั่นก็หมายความว่าถ้า <laughs> มันมีอะไรที่มันประหลาดนะครับแล้วก็ทำให้สมมติว่าเศรษฐกิจทรุดตัวแรงสมมุตินะครับแล้วก็กระทบต่อเรื่องของการส่งออกที่รุนแรงเนี่ยแล้ว
ประหลาด ครับครับครับ
GDP ต่ำกว่าที่แบงก์ชาติมองเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่แบงก์ชาติจะพิจารณานะครับในการที่จะปรับลดดอกเบี้ยซึ่งตอนนี้แบงก์ชาติเขาก็มองนะครับว่าเศรษฐกิจไทยในปีหน้าเนี่ยจะขยายตัวที่ประมาณ
อืม
2.9 นะครับแต่จะเห็นว่าไอ้
ครับ
2.9 เนี่ยมันต่ำกว่าศักยภาพที่เราควรจะเป็นถูกไหมฮะศักยภาพของเราเนี่ยอย่างน้อยควรจะได้สัก
อืมถูกฮะ
3% นะครับแต่ว่าการได้
อืม
2.9 เนี่ยก็ถือว่าน้อยดังนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรที่มันอย่างที่คุณพิรพัฒน์พูดนะครับแล้วมันฉุดเศรษฐกิจเนี่ยแบงก์ชาติก็อาจจะพิจารณาครับผม
ครับแต่ว่าช่วงแรกๆของการเข้ารับตำแหน่งน่าจะยังไม่มีอะไรใช่ไหมฮะดูๆแล้วเนี่ยคุณเจหมาย
ใช่ครับคือที่หลายๆคนมองเนี่ยนะครับคือว่าสิ่งที่ทรัมป์เขาจะทำได้นะครับในช่วง100วันแรกหลังรับตำแหน่งนะครับซึ่งเขาจะเริ่มรับตำแหน่งในเดือนมกราคมที่จะถึงเนี่ยนะครับก็เขาอาจจะเอาสิ่งที่เขาพอจะทำได้โดยอำนาจของประธานาธิบดีซึ่งเราเรียกว่า
ครับ
executive order นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยคิดว่าสิ่งเขาจะทำได้เร็วเลยก็อาจอย่างเช่นในเรื่องของการจัดการกับเรื่องของแรงงานต่างด้าวการอพยพอย่างนั้นเป็นต้นนะครับหรือว่าการประกาศว่าอาจจะมีการทำนู่นนี่นั่นนะครับกับจีนภายใต้สิ่งที่เขาเคยทำไว้เดิมนะครับแต่ว่าถ้าเขาจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่เนี่ยหลายๆคนมองอย่างนี้ฮะคือว่าคุณพิพัฒน์คือถ้าเขาจะลดภาษีอาจจะขึ้นภาษีโทษนะครับกับจีนเนี่ยนะครับซึ่งเขาตั้งเป้าไว้ที่
อ่าครับ อืม อ๋อ อ่าสมมติครับ
60% แต่ว่าหลายๆคนมองว่าอาจจะไม่ถึงนะครับในสิ่งที่เขาจะทำเพราะว่าสิ่งที่ทำในรอบที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะใช้วิธีเจรจาควบคู่กันไปด้วยนะครับนะฮะดังนั้นเนี่ยเขาก็จะรอดูว่าจีนจะตอบสนองอย่างไรสิ่งที่เขาจะทำเนี่ยเราคาดว่านะครับการขึ้นภาษีกับจีนเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสที่2ครับผมก็คือว่าจะต้องรออีกสักพักหนึ่งเขารับตำแหน่งมกราถูกไหมแต่ว่าเขาอาจจะเริ่มต้นลดภาษีขึ้นภาษีกับจีนโทษนะฮะในประมาณไตรมาสที่2ส่วนประเทศอื่นนะครับซึ่งพูดตามตรงว่ารวมถึงไทยด้วยนะฮะที่จะมีการขึ้นภาษีต่อซึ่งทรัมป์เนี่ยตั้งเป้าว่าจะขึ้นอีกประมาณ
อืม อืม ครับ
10-20% นะครับตรงนี้หลายคนมองว่าจะเป็นช่วงครึ่งหลังของปีหน้าซึ่งอันนี้ก็จะตรงกับสิ่งที่ผมเรียนคุณพิรพัฒน์ใช่ไหมครับว่าแบงก์ชาติเองก็จับตาดูแล้วก็เห็นไทม์ไลน์นี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเศรษฐกิจมันแผ่วในช่วง
อืม
ครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับซึ่งจะกระทบไทยเนี่ยนะครับแบงก์ชาติก็อาจจะเป็นปัจจัยที่พิจารณานะครับในเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครับอันนี้คือสิ่งที่เรามองนะครับคุณพิรพัฒน์ครับ
อืมครับแสดงว่าช่วงแรกนี่อาจจะยังไม่มีอะไรมากมายเพราะฉะนั้นสมมติฐานของเราน่าจะเป็นไปตามนี้นะฮะ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นไปตามนี้นะครับคิดว่า
น่าเป็นไปตามนี้มันไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมากมายเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์อะไรพวกนี้ก็ยังไม่มีแววอะไรใช่ไหมครับ
ครับผม ก็อย่างนี้ฮะคุณพิรพัฒน์คือพูดถึงทรัมป์อีกทีหนึ่งนะฮะคือว่านโยบายในเชิงในเรื่องของการจัดการกับความขัดแย้งในพื้นที่ต่างๆของโลกเนี่ย
ครับ อ่า
ทรัมป์เนี่ยเขาจะทำไม่เหมือนกับไบเดนนะฮะคือว่าเขาจะเลือกเป็นพื้นที่นะครับคือเขาจะไม่ตีขลุมดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาจะทำเนี่ยพูดง่ายว่าเขาจะมองว่าอะไรก็ตามที่ทำแล้วเป็นประโยชน์เขาจะโฟกัสตรงนั้นซึ่งจุดที่เขาโฟกัสคือที่ตะวันออกกลางครับผมซึ่งสมัยที่ทรัมป์ดำรงตำแหน่งรอบที่แล้วจะเห็นว่าเขาจะโฟกัสพื้นที่นี้ดังนั้นพูดตามตรงว่าถ้าอิสราเอลนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ทางเขาให้การสนับสนุนเนี่ยนะครับถูก
อ่าอ่า อ๋อ ครับ
คุกคามเนี่ยเขาพร้อมที่จะตอบโต้ซึ่งนั่นจะส่งผลทำให้เรื่องของราคาน้ำมันนะครับหรือเรื่องของภาวะเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยอาจจะ
อืม
ทรุดตัวรุนแรงขึ้นนะครับถ้าเขาใช้มาตรการที่รุนแรงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่อื่นเนี่ยยกตัวอย่างเช่นที่ไต้หวันนะครับหรือว่าจะเป็นที่ยูเครนก็ตามเนี่ยจะเห็นว่าท่าทีของทรัมป์เนี่ยจะไม่โฟกัสในพื้นที่เหล่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามองตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าจุดที่จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญก็คือที่ตะวันออกกลางครับคุณพิรพัฒน์
อ่าครับ อืม กับ ตะวันออกกลางยูเครนนี่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเห็นบอกว่ายกหูคุยกันแล้วเนี่ย
ใช่ใช่คือที่ยูเครนคิดว่าทรัมป์ก็คงประเมินแล้วฮะว่าอย่างถ้าเราติดตามทรัมป์เนี่ยในเรื่องของความร่วมมือกับนาโต้เนี่ยจะเห็นว่าทรัมป์เองคิดว่าไม่ควรจะใช้งบประมาณทางด้านทหารลงไปตรงนั้นมากมายนะครับดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าการจะไปช่วยหนุนยูเครนถ้าในสายตาของทรัมป์เนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นการใช้จ่ายที่อาจจะสิ้นเปลืองเกินไปนะครับ
ครับ อืม อ่า
ครับผม
ครับคุณไปคุยกันเองแล้วกันสรุปแล้วก็ผมอันนี้ผมเดาอะนะว่าทางรัสเซียน่าจะไม่มีปัญหาอะไรส่วนทาง
<laughs> ครับ
ตะวันออกกลางเนี่ยอาจจะมีประเด็นอยู่พอสมควรแต่คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้หรือเปล่า
ก็คิดว่าถ้าดูตามภาพเศรษฐกิจนะฮะนึกถึงหลักความจริงว่าถ้าเขาใช้งบประมาณไปมากมายนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยไปผลักให้ราคาน้ำมันสูงมันก็จะเป็นผลร้ายกับสหรัฐเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าทรัมป์สิ่งที่ผ่านมาเขาก็ค่อนข้างที่จะใช้วิธีการเจรจามากกว่านะครับหรือว่าถ้าใช้เป็นภาษาชาวบ้านก็คือขู่มากกว่า
อ่า อ๋อครับ อ่าขู่
นะฮะก็คงจะต้องรอดูต่อไปครับแต่ผมคิดว่าก็มองเนี่ยคล้ายๆคุณพีรพัฒน์ว่ามันมีความเสี่ยงก็จริงแต่ว่า
ครับ
ในกรณีฐานเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะรุนแรงครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นปัจจัยภายนอกที่อาจจะส่งผลมาก็ราวๆสักเดือนมิถุนายนไปแล้วนะฮะประมาณนั้น
ใช่ประมาณครึ่งปีหลังจะเริ่มชัดครับ
ครึ่งปีหลังครับแล้วคุณฉมาดนัยได้มีการวิเคราะห์ไหมว่ามันจะออกแนวไหนระหว่างบวกกับลบเนี่ย
พูดถึงในส่วนของ
ครึ่งปีหลังเนี่ยทำเนี่ย
เศรษฐกิจโอเคครับคืออย่างนี้ฮะคุณพิรพัฒน์ที่อย่างที่เรียนฮะนโยบายของเขาเนี่ยจะชัดครึ่งปีหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ยถ้าเทียบกับครึ่งปีแรกเนี่ยคิดว่าปัญหาต่างๆมันจะรุมเร้ารุนแรงมากขึ้นในครึ่งปีหลังนะครับก็อย่างที่เรียนยกตัวอย่างง่ายๆเช่น
อืม
สิ่งที่กระทบกับเราก็คือภาษีที่เขาจะขึ้นถูกไหมฮะซึ่งเขาจะขึ้นกับประเทศอื่นเนี่ยซึ่งไม่นับจีนเนี่ยที่ประมาณ
อ่าครับ
10-20% ถามว่าเรามีโอกาสไหมเรามีโอกาสเพราะอะไรเพราะว่าเราเนี่ยเป็นประเทศที่เกินดุลการค้ากับสหรัฐนะเขาก็จะจับตาอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ประการที่2คือว่าภาษีนะครับที่เราเก็บจากสินค้าที่เรานำเข้าจากสหรัฐก็ค่อนข้างสูงดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสมากฮะที่เขาจะตอบโต้นะครับซึ่งสินค้าที่เราไปประเมินเนี่ยแล้วอยู่ในข่ายที่ทรัมป์
อ่า ครับ
พิจารณาเนี่ยนะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับก็อาจจะเป็นตัวที่เราส่งออกไปเยอะๆนะครับที่สหรัฐแล้วก็เราเกินดุลกับเขาเยอะๆนะครับเช่นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะฮะฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์นะครับหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นเครื่องปรับอากาศนะครับรวมถึงอุปกรณ์ที่ช่วยเขาผลิตรถไฟฟ้ายกตัวอย่างเช่นยางล้อซึ่งสหรัฐนำเข้าจากไทยนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับรวมถึงอุปกรณ์ที่ช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านทางด้านพลังงานไปสู่พลังงานสะอาดเช่นโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับสหรัฐก็นำเข้าจากไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับก็คิดว่ามีโอกาสที่จะถูกทรัมป์เนี่ยขึ้นภาษีแล้วก็นั่นคือหมายความว่าไตรมาสที่2เนี่ยโทษครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับภาพเหล่านี้จะชัดขึ้นซึ่งนั่นก็คือว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเผชิญความเสี่ยงมากขึ้นครับคุณพิรพัฒน์
ฮะ อืมครับแหมน่าจับตามองนะฮะอีกปัจจัยหนึ่งเป็นปัจจัยภายในประเทศเนี่ยคุณฉมาดนัยครับจะมีอะไรนอกเหนือไปจากเรื่องของปัจจัยความชัดเจนในเรื่องการเมืองไหมฮะ
ครับก็ปัจจัยภายในประเทศนะครับรวมถึงปัจจัยภายนอกประเทศถ้าเราประเมินเศรษฐกิจในปีหน้าเนี่ยนะครับก็ขอนำเรียนคุณพิรพัฒน์อย่างนี้ครับก็คือว่า ปีนี้เนี่ยนะครับเราคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจเนี่ยปี67เนี่ยนะครับจะปิดที่ประมาณ 2.8 นะครับซึ่งก็คือว่าอาจจะต่ำกว่าศักยภาพที่เราควรจะเป็นคือ 3% นะครับแต่ว่า
ครับ
2.8 ในปีนี้67เนี่ยเทียบกับปีก่อนหน้านั้นคือปี66ตอนนั้นขยายตัวได้น้อยมากนะครับคุณพิรพัฒน์ก็คือแค่
ฮะ
1.9 ดังนั้นเนี่ยจาก66มา67ก็ถือว่าเศรษฐกิจค่อยๆกระเตื้องขึ้นถูกไหมครับแต่ว่าถามต่อไปว่า67มา68อย่างที่คุณพิรพัฒน์ถามเนี่ยเรามองยังไงเรามองว่ามันปัจจัยลบเยอะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดตามตรงว่าเรามองว่าอาจจะโตได้ไม่เท่ากับปี67นะครับในเบื้องต้นตอนนี้เรามองว่าที่ประมาณ
ฮะ ครับ
2.7 นะครับดังนั้นเนี่ยหมายความว่าเศรษฐกิจในปี68เนี่ยนะครับในกรณีฐานเนี่ยน่าจะขยายตัวได้ที่ 2.7 ซึ่งจะชะลอลงนะครับจากปี67คือปีหน้าเศรษฐกิจจะชะลอลงทีนี้ถามว่าปัจจัยที่ทำให้เราประเมินอย่างนั้นเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับปัจจัยหลักก็คือมาจากการส่งออกนะครับซึ่งเรามองว่าการส่งออกในปีหน้าเนี่ยจะแผ่วลงมากกว่าปีนี้แล้วขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้ถ้าเราตามตัวเลขการส่งออกเนี่ยมันมีการเร่งส่งออกเพื่อที่จะนะครับ
อืม
วางแผนรับมือกับภาษีที่มันจะขึ้นในอนาคตคือหมายความว่าตอนนี้ ในฝั่งคนซื้อต้องรีบซื้อก่อนที่ราคามันจะแพงถูกไหมฮะต้องรีบซื้อไว้ก่อนก่อนที่ราคาจะแพงเพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งออกตอนนี้มันจะเป็นการส่งออกที่เร่งขึ้นจากปัจจัยชั่วคราวแต่ว่าในปีหน้าพอภาษีมันขึ้นปุ๊บเนี่ย
ออกภาษีอเมริกาใช่ไหมฮะ อ่า อืม
ของของเราก็จะแพงถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นในความต้องการซื้อสินค้า
ฮะ
ในสายตาของสหรัฐจากประเทศไทยเนี่ยก็จะน้อยลงดังนั้นเนี่ยการส่งออกในปีหน้าเนี่ยเราคิดว่าจะชะลอตัวลงนะครับแล้วก็นอกจากนั้นสิ่งที่เรามองก็คือว่าพูดตามตรงเลยนะครับคือว่าภาคครัวเรือนเนี่ยยังได้รับแรงกดดันค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับซึ่งเป็นภาระที่ค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ
แล้วก็เศรษฐกิจจากที่เราเห็นก็คือว่ามันเจอปัจจัยรุมเร้านะครับจากข้างนอกนะครับก็เลยทำให้ภาคการผลิตนะครับโดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะเห็นว่าค่อนข้างที่จะยังผลิตได้ไม่เต็มที่นะครับมันก็ฉุดในเรื่องของกำลังซื้อนะครับก็ทำให้เรื่องของการบริโภคเนี่ยนะครับเราคิดว่าปีหน้าเนี่ยก็อาจจะเรียกว่า
อืม ครับ
โตได้ไม่ค่อยจะเต็มที่มากนักนะครับคือถ้าเทียบกับปีนี้เนี่ยคิดว่าปีหน้าเนี่ยถ้าไม่มีมาตรการอะไรเข้ามาหนุนช่วยเนี่ยนะครับการบริโภคเนี่ยก็อาจจะแผ่วนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยจาก2ตัวเนี้ฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งออกหรือว่าการบริโภคที่อาจจะแผ่วถ้าไม่มีมาตรการช่วยเนี่ยนะครับก็จะทำให้ GDP เนี่ยอาจจะชะลอตัวในปีหน้านะครับครับผม
อืม ครับ ถ้า GDP ชะลอตัวปุ๊บเนี่ยค่าเงินบาทเราจะเป็นยังไงฮะ
ครับก็แน่นอนครับก็คือว่าถ้าในสายตาของนักลงทุนต่างชาติที่เขาจะเอาเงินเข้ามาลงทุนถ้าเขามองว่าเศรษฐกิจของประเทศไหนก็ตามที่มันอ่อนแอเนี่ยความสนใจของเขาก็น้อยลงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอุปสงค์ที่มีต่อการลงทุนนะครับหรือว่าการซื้อสินทรัพย์ของประเทศเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันก็จะน้อยลงซึ่งนั่นก็คือหมายความว่าทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยนะครับก็อาจจะมีทิศทางที่อ่อนลงแต่ว่า
อืม ครับ
ปัจจัยนี้มันก็จะมาจากปัจจัยที่ผมเล่าไปกับคุณพีรพัฒน์เมื่อกี้ก็คือว่าคือถ้าทรัมป์เนี่ยนะครับเขาขึ้นภาษีนำเข้าก็จะทำให้สหรัฐเนี่ยเขาจะต้องซื้อของเนี่ยแพงขึ้นพูดง่ายๆว่าคือเงินเฟ้อที่สหรัฐก็จะสูงเมื่อเงินเฟ้อที่สหรัฐสูงกว่าที่ควรจะเป็นเนี่ยทำให้ธนาคารกลางของสหรัฐหรือเฟดเนี่ยจำเป็นนะฮะ
อ่า ครับ
ที่จะต้องใช้ดอกเบี้ยที่เรียกว่าอาจจะสูงคือพูดง่ายๆว่าตอนนี้เราเคยมองว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยแรงถูกไหมฮะแต่ว่าจากสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เฟดอาจจะไม่ได้ลดดอกเบี้ยลงแรงครับผมตอนนี้ตลาดมองว่าเฟดอาจจะลดแค่2ครั้งปีหน้าซะด้วยซ้ำ
เอาอีกแล้วเหรอ ใช่ใช่ใช่ อืม ครับ
2ครั้งสมมุติว่าลดครั้งละ25 basis point นะฮะก็คือว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะลดอีกแค่ 50% หรือ
50 อืม
ใช่เท่านั้นเองนะครับ คือ 0.5 นะฮะ 0.5% ซึ่งหมายความว่าถ้าลดได้น้อยแบบนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ ผลตอบแทนของการลงทุนในสหรัฐเนี่ยก็ยังคงค่อนข้างดีถูกไหมฮะดีมานด์หรือความต้องการที่จะถือเงินดอลลาร์เนี่ยก็จะมีก็ทำให้เงินดอลลาร์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะแข็งนะครับแล้วก็ทำให้เงินบาทเนี่ยอ่อนอันนั้นก็เป็นปัจจัยที่พูดตามตรงว่าจะส่งผลต่อความผันผวนในปีหน้าพอสมควรเลยครับคุณพิรพัฒน์แล้วนั่นก็จะกระทบนะครับต่ออย่างที่คุณพิรพัฒน์
ฮะ อืม ซึ่ง กับ
ถามมานะครับ
กับ
ในเรื่องของค่าเงินครับผม
และอีกประเด็นหนึ่งแม้ผมไม่ถามไม่ได้ผมเผื่อไว้ก่อนนะเพราะว่าท่าทางของทรัมป์เนี่ยเขาอาจจะเข้าไปวุ่นวายอะไรกับทางเฟดเนี่ยฮะ
ก็ พูดตามตรงครับคืออันนึงเนี่ยที่จะต้องเกิดขึ้นแน่ๆเลยนะครับก็คือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนตัวของท่านประธานเฟด
ประธานใช่ไหม <laughs> ว่าแล้วเสีย
นะครับก็คือคุณเจอโรมพาเวลฮะแต่ว่าอันนี้เอาตามตรงคือมันเป็นไปตามไทม์ไลน์ด้วยนะครับที่อาจจะต้องมีการหา
ครับ
ท่านประธานเฟดคนใหม่นะครับแต่ว่า
ครับ
กระบวนการในสหรัฐเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็เรียกว่าจะต้องผ่านขั้นตอนหลายๆอย่างพอสมควรแต่ว่าสิ่งที่อาจจะ เป็นปัจจัยเกื้อหนุนก็แล้วกันผมใช้คำนั้นนะครับ กับทรัมป์ก็คือว่าคราวนี้เขาครองเสียงในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีเขาก็ได้คะแนนเสียงเรียกว่าถล่มทลายถูกไหมฮะ
อืมใช่ครับ
เขายังครองเสียงในสภาผู้แทนและวุฒิสภา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่ามีการเสนอชื่อขึ้นไปเนี่ยพูดตามตรงว่าโอกาสที่จะถูกยับยั้งหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปจากสิ่งที่เขามองไว้เนี่ยก็ค่อนข้างยากครับคุณพิรพัฒน์
ครับ
ครับผม
อ๋อต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยนะเดี๋ยวฟังดูแล้ว
ใช่ใช่ใช่ฮะใช่ฮะ
นะครับ โอ้อย่างนี้บรรดานักลงทุนทั้งหลายโดยเฉพาะคนที่ต้องซื้อต้องขายต้องแลกเปลี่ยนเงินดอลลาร์เนี่ยก็ต้องพยายามหาทางหาเครื่องมือมาช่วยเยอะนะฮะคุณชมานัย
ถูกต้องครับผมคิดว่าความผันผวนเป็นเรื่องสำคัญคืออย่างนี้ฮะคุณพิรพัฒน์คือถ้าถามนักวิเคราะห์โดยทั่วไปเนี่ยถามว่าเงินบาทปีหน้านะครับเทียบกับเงินบาทปีนี้เทรนด์จะเป็นอย่างไรจริงๆนะถ้าเราดูเทรนด์ก็คือว่าสหรัฐจะลดดอกเบี้ยถูกไหมฮะแต่ไม่ได้ลดมากเหมือนกับที่เราเคยคิด
อ่าครับ ถูกครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเขาลดถูกไหมฮะถ้าคิดง่ายๆสมมตินะฮะเขาลด50 basis point ขณะที่เราโอกาสลดเราน้อยกว่าถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นหมายความว่ายังไงหมายความว่าการที่เขาลดดอกเบี้ยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนนะครับแล้วก็จะทำให้ค่าเงินสกุลอื่นแข็งโดยเปรียบเทียบ
ครับ
แต่ว่าไอ้ความที่เขาลด แรงไม่เท่าเก่าเนี่ย
ฮะ
ไอ้ความไม่แน่นอนตรงนี้ครับคุณพิรพัฒน์มันจะทำให้เกิดความผันผวนเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ที่ค่าเงินบาทเนี่ยจะสวิงคือถ้าจะอ่อนเนี่ยก็เป็นไปได้ที่อาจจะอ่อนสมมตินะครับอย่างเช่นแตะ36 บาท
อืม
สมมตินะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้แต่ถ้าจะแข็งก็เป็นไปได้เพราะอย่างที่เรียนนี่คือว่าเป็นเพราะว่าสหรัฐเนี่ยเขาลดดอกเบี้ยดังนั้นเนี่ยผลตอบแทนของเขาเนี่ยจริงๆมันน้อยลงกว่าที่เคยเป็นใช้คำนั้นก็แล้วกันนะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ อืม
โดยเทรนด์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเงินดอลลาร์เนี่ยมันควรจะ อ่อนถูกไหมฮะแล้วก็ค่าอื่นๆเนี่ยมันควรจะแข็งอันนี้เทียบปีต่อปีเป็นค่าเฉลี่ยนะฮะแต่ว่าถ้าพูดถึงค่าระหว่างปีเนี่ยมันจะมีความผันผวนสูงมากครับดังนั้นตัวช่วยก็คือว่า
ฮะ
ผู้ประกอบการนะครับหรือว่าหลายๆท่านนะครับที่ทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขายและต้องใช้เงินดอลลาร์เนี่ยผมแนะนำว่าจะต้องมีการป้องกันความเสี่ยงนะครับอาจจะต้องมีการทำสัญญาล่วงหน้านะครับแล้วก็ต้องมีการประเมินว่าค่าเงินเนี่ยควรจะเป็นสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เพื่อที่จะป้องกันนะครับไม่ให้มันผันผวนเกินกว่าที่เราคิดไว้ครับผม
อ่า ครับอย่างนั้นดีกว่านะครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะฮะขอบพระคุณมากครับคุณชมานัยครับขอบพระคุณครับ
ใช่ฮะ ครับ ขอบคุณครับคุณพิรพัฒน์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณชมานัยมากนวลนะครับผู้อำนวยการ Business Risk and Macro Research ศูนย์วิจัย Krungthai Compass นะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจในช่วงหน้ากลับมาครับจะเป็นช่วงแหล่งทุนเรื่องราวของ Green Finance กับ Transition Finance นะครับจะเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณกฤษแก้วหิรัญเจ้าหน้าที่วิจัยอาวุโสบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดในช่วงแหล่งทุนนะครับส่วนคำถามวันนี้ เราถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่า Soft Loan GSB Boost Up Plus ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินนะครับที่จะคิดดอกเบี้ย2ปีแรกเนี่ยเป็นแบบคงที่อยู่ที่ร้อยละ 2.99 แล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนนาน10ปีด้วยกัน คำถามคือว่า หมดเขตยื่นขอสินเชื่อเมื่อไหร่นะครับหมดเขตยื่นขอสินเชื่อเมื่อไหร่ตอบปีให้ถูกด้วยนะครับ ส่งคำตอบมาทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจชื่อว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังแล้วก็ส่งคำตอบมาใน Inbox ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ